TextSearch ในโปรแกรม Bluebeam Revu คือฟีเจอร์สำหรับค้นหาข้อความที่อยู่ในไฟล์ PDF แบบอัตโนมัติ โดยสามารถทำได้อย่างแม่นยำและง่ายดาย ในฟังก์ชันนี้สามารถค้นหาได้จากเนื้อหาหลักของ PDF ข้อความในฟอร์ม ข้อความใน Markup รวมถึงชื่อไฟล์อีกด้วย สำหรับการใช้ฟังก์ชัน TextSearch สามารถทำได้โดยเข้ามาที่ Asset Panel เลือกฟังก์ชัน Search เลือกไปที่ฟังก์ชัน TextSearch หลังจากเลือกฟังก์ชัน TextSearch มาแล้ว เราสามารถเลือกได้ว่าอยากจะให้ใช้ฟังก์ชันนี้กับไฟล์นี้เท่านั้น กับหน้านี้ หรือกับหลาย ๆ ไฟล์พร้อมกัน ผ่านการ setting บริเวณนี้ นอกจากนี้เรายังสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้ ไม่ว่าจะเป็นการ search จาก Subfolder การ search จากหน้า การ search จากชื่อไฟล์ การ search จากไฟล์ Property การ search จาก Form Field หรือข้อมูลในฟอร์ม การค้นหาข้อความใน Markup การแยกตัวพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก การค้นหาเฉพาะคำเต็มเท่านั้น ในวิดีโอนี้เราจะมาลองทำการใช้ TextSearch กัน โดยจะทำการค้นหาคำว่า steel หรือที่แปลว่าเหล็กนั่นเอง พิมพ์คำว่า steel ลงไปในช่องค้นหา แล้วกดปุ่ม Search หลังจากที่ search เสร็จเรียบร้อยแล้ว โปรแกรมจะขึ้นผลการค้นหามาให้เรา รวมถึงบอกว่ามี result ทั้งหมดเท่าไหร่ที่ค้นหาเจอ ซึ่งในที่นี้จะมีทั้งหมด 32 result เราสามารถกดไล่ดูทีละ result ได้ว่ามีผลการค้นหาแบบไหนบริเวณไหนบ้าง นอกจากนี้เรายังสามารถนำตัวที่เราค้นหาได้ ใส่ไฮไลท์ ใส่ไฮเปอร์ลิงก์ การขีดเส้นใต้ หรือ apply การนับได้ด้วยเช่นเดียวกัน ในตัวอย่างนี้จะลองทำการไฮไลท์ให้ดู ทำการเลือก select all ผลการค้นหาทั้งหมดมา เลือกไปที่ check option กดที่ highlight check จะเห็นว่าตอนนี้โปรแกรมได้ไฮไลท์คำว่า steel ทุกคำในไฟล์ให้เรียบร้อยแล้ว และนี่คือความสามารถของฟังก์ชัน TextSearch ใน Bluebeam Revu